สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ อ่ะงวดที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างเนาะลาวพัฒนาใครรูดถูกตัวมั้งเนาะเพื่อนๆขานะคะแอดก็ฟันไปที่ 4 นะคะ 4 รอง 0 นะคะเพื่อนๆค่ะชอบ 4 มากเลยนะคะ ก็เข้า 40 แต่ไปที่ฝั่งสปป.ลาวนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่นำไปใช้ในชุด 4 ตัวนะคะ ในชุด 4 ตัวเนาะแต่ถ้าใครวิ่งรูดที่ 0 นะคะแอดก็ยินดีด้วยเลยนะคะที่ 0 เนาะตัวเจาะไม่มานะคะเพื่อนๆค่ะไม่มาเนาะแอดก็คิดว่า 3 นะส่วนมาก 3 มันไม่ค่อยมาบ่อยนะเนาะไม่ค่อยมาบ่อยแล้วก็ในสูตรไม่มีเลข 3 เลยนะคะ ก็เลยไม่ได้เจาะที่ 03 ให้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่วิ่งรูด0นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ได้ที่ 3 กันไปนะคะ ส่วนเลขวิ่งของเรานะคะ เลขวิ่งของเราก็เข้าที่เลขวิ่งที่4เอ้ย0นะคะวิ่ง0เนาะนะคะ7ไม่มานะคะ7ไม่มาเนาะเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะคะงวดนี้กันว่าเราจะนะคะจะได้ที่ตัวไหนนะคะ ได้ที่ตัวไหนแล้วก็น่าจะมาที่ตัวไหนนะคะ ถ้าใครคิดว่านะคะ8และ3ตัวตัวเดียวกันนะคะเนาะก็มี FC หลายท่านนะคะ ก็ส่วนมากจะเข้ามาคอมเมนต์อยู่นะคะว่า 8 กับ 3 ตัวตัวเดียวกัน 6 และ 9 ตัวตัวเดียวกันนะคะ ถ้าใครหยิบชุดนี้นะคะ แล้วก็ไปตัดเล่นนะคะ 403 นะคะ 408 นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่า 8 กับ 3 มันตัวตัวเดียวกันเนาะนะคะ ก็ มี FC นะคะที่เข้ามาในไลน์นะคะ ก็บอกว่าได้รูดศูนย์อยู่นะคะ ได้รูดศูนย์อยู่แต่มันไม่ปังเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ไม่ปังเหมือนงวดที่แล้วเนาะเพราะว่าแอดก็เจาะไม่เข้านะคะ ก็เน้นรูดละกันนะเราก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ เอาวันนี้เราตามต่อกันนะคะ งวดนี้เป็นของงวดวันที่เท่าไหร่ ใช่25ไหม25นะคะ เนาะ25/4นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ จากสูตรนะคะแอดได้มาที่ตัวนี้แหละนะคะ ได้มาที่ตัวนี้แหละเนาะ ก็จะเป็นที่เด่น4นะคะ เด่น0และเด่น1นะ ตัวตัวเดียวกันเลยนะคะ ตัวตัวเดียวกันเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะแอดชอบไปที่นะคะแอดชอบไปที่1นะคะ1และ 1และตัวไหนดีนะคะ1จะดูเด่นนะคะแอดฟันไปที่1แล้วกันนะคะ ก็ นะคะใครชอบ1ก็รูด1นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งนะ ระหว่าง4กับ0นะคะ4กับ0เนาะมันก็นะคะมันก็แบบ ใกล้เคียงกันมากนะคะ ระหว่าง4กับ0เนาะ0งวดที่แล้วมาเยอะแล้วนะคะ0เราจะมาอีกไหมนะคะ0จะมาอีกหรือเปล่านะคะ ก็ แอดจะเอาเป็น0ที่รองแล้วกันนะเดี๋ยวเราเอาที่1และ4นะคะ เลข2ไอเลข0เอาเป็นเลขรองแล้วกันเนาะนะคะ แต่ถ้าใครชอบ0นะคะ ก็ตามได้เลยนะอ่ะคู่แรกนะคะ4114นะคะ 47 74นะ และก็ เอาที่42นะคะ42เนาะ5เราจะยังคงเหลือไหมนะคะ นะ5จะยังคงเหลือหรือเปล่านะคะส่วนในหลัก1นะคะ19 1916นะคะเดี๋ยวแอดขออนุญาตกลับหัวให้ด้วยเลยนะคะ1916 17นะคะ และก็อันนี้14ได้แล้วเนาะ15นะคะแอดติดไว้ให้ที่15เนาะ ส่วนในหลักศูนย์ของเรานะคะส่วนในหลักศูนย์ของเราเนาะก็จะมีที่07นะคะที่แอดชอบเนาะนะคะถ้ามาก็นะคะก็น่าจะมาเนาะ0 03นะคะตัวเดิมนะคะกันไว้ให้ที่ตัวเดิมนะคะกันไว้ให้ที่ตัวเดิมเนาะถ้าใครชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยนะคะ แอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะ เนาะก็ทำเต็มที่นะคะทำเต็มที่ให้แล้วเนาะ ในหลักศูนย์ใครชอบก็นะคะติดไว้นะคะติดไว้เนาะ0609จะมาไหมนะคะ0609จะมาไหม0701นะคะจะเข้าไม่เข้านะคะก็ลองพิจารณากันเอาเด้อพี่น้องจ๋านะคะลองพิจารณากันเอานะคะ อ่ะ ตัวเลขก็ค่อนข้างจะมีเยอะอีกแล้วนะคะก็รักพี่เสียดายน้องนะคะรักพี่เสียดายน้องเนาะใครมีทุนนะคะก็เน้นรูดละกันนะคะเน้นวิ่งรูดนะคะ ส่วน นะคะ ส่วนในหลักนี้นะคะก็จะเป็นที่42ด้วยนะคะ และก็19 16นะคะ นะและก็ที่17นะคะแอดกลัวว่า7จะโผล่5อาจจะไม่มาไหมนะคะ5อาจจะไม่มาหรือเปล่านะคะก็พิจารณากันเอานะคะจะเป็น7หรือจะเป็น5นะคะถ้ามาที่หลัก1เนาะ นะคะ แต่แอดชอบไปที่หลัก7นะ7ไม่มาหลายครั้งแล้วนะหลายงวดแล้วนะคะก็เลยนะคะไปที่หลัก7เนาะ ส่วน0นะคะก็จะมีที่07นะคะแล้วก็03ที่แอดชอบเนาะแอดก็เลยติดไว้ให้นะคะไม่รู้แหละว่าจะมาที่หลักไหนนะคะแต่ตามสูตรก็คือมีเด่น0เด่น1นะคะและเด่น4นะคะที่แอดชอบเนาะ นะคะที่มันมานะคะเด่น0เด่น1และเด่น4นะคะก็คือเลขวิ่งอ่ะ0นะคะ1 7นะคะในสูตรเลขวิ่งนะได้ตัวนี้นะคะ0 1 7นะคะ ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆพิจารณากันเอาเนาะ ในชุดกันนะคะในชุดกัน1 2แอดก็ชอบนะคะในหลัก1เนาะ ก็ชอบนะคะก็ เน้นให้ละกันเนาะนะที่ชอบนี่คะชุดนี้นะคะที่แอดชอบนะคะชุดนี้นะ แล้วก็4 1นะคะทิ้งไม่ได้เลยคือหลัก4นะคะเพื่อนๆค่ะทิ้งไม่ได้เลยคือหลัก4แอดว่า4อาจจะมาแทนหลัก0ไหมนะ ก็มันเป็นสูตรมาแบบนี้นะคะคือมีเด่น1เด่น4เด่น0นะที่ดูเด่นๆนะคะ4 0และ1นี่แหละ3ตัวนะคะแอดก็ ชอบนะคะเอาตัวที่ชอบให้มาวิ่งรูดละกันนะคะส่วนในชุด3ตัวนะคะ619นะคะ619เนาะ019นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งขอเป็นเลขที่ นะคะเอา3ชุดก็พอเนาะ3ชุดก็พอนะคะลืมปากกาสีดำ นะคะ6 9 5แล้วกันนะคะตัดเล่น2ตัวนะคะตัดเล่น2ตัวนะตัดเล่นนะคะ ตัดเล่น2ตัวนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงและวาสนาของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะบางครั้งแอดให้ถูกตัวแต่พี่ๆเพื่อนๆก็ยังหยิบไม่ถูกตัวนะคะก็แล้วแต่วาสนาเนาะชอบคู่ไหนตามคู่นั้นชอบชุดไหนก็ตัดเล่น2ตัวด้วยแล้วกันนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะแอดก็ไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะไม่รู้จริงๆเนาะนะคะก็ ถ้ายังไงนะคะถ้ายังไงเกิดว่า มัน มั่นใจนะคะถ้าแอดมั่นใจที่ตัวไหนนะคะกว่าหวยจะออกเราจะออกก็อีกประมาณ 2-3 วันนะคะถ้าแอดรู้สึกว่ามั่นใจตัวไหนและแอดจะฟันไปให้ละกันเนาะเดี๋ยวลองคำนวณอีก สูตรอื่นด้วยนะคะสูตรอื่นด้วยว่าตัวเลขมันมาชนกันไหมนะคะวันนี้ก็ค่อนข้างจะว่างนิดนึงนะคะให้ลูกๆนอนก่อนนะเดี๋ยวแอดจะลองคำนวณอีกทีนึงนะคะเอาสูตรมาประกบกันแล้วกันว่าสูตรไหนมันจะเข้าที่ตัวไหนชนกันที่ตัวไหนนะคะเดี๋ยวแอดก็จะลองนะคะพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะว่าตัวไหนน่าจะมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะนะคะก็ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะย้ำแค่แนวทางเนาะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดนะคะยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีละกันนะคะหยิบยกคู่ไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ได้หยิบเงินหมื่นเงินแสนกันละกันเนาะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะทุกคอมเมนต์ดีๆเนาะขอบคุณมากๆเนาะที่อยู่ด้วยกันนะคะด้วยดีเสมอมาเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันจ้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ